สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาอีกคือเก่าเนาะค่ะ สวัสดี สปป.ลาว นำเด้อค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะ แต่จะเป็นสูตรสรุปเด่นเน้นเจาะเนาะค่ะ ของเจ๊ตาเนาะ แล้วก็มีอีกสองสามเซียนค่ะ ไปติดตามเบิ่งพิจารณากัน แนวทางสรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ เบิ่งแนวทางกันค่ะ จ้า คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปเด้อค่ะพี่น้อง คลิปสรุปเด่นเน้นเจาะของเจ๊ตาเนาะค่ะ จะมีสี่เซียนเนาะ จะมีสี่ท่าน จะมี ช.ชัยชาญ เลขล็อกหนองบัวค่ะ แล้วก็เลขลับน้ำโสม สรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ นี่ประวัติที่ผ่านมาของเจ๊ตา ที่หงายเงิบเนาะพี่น้องเนาะ เด่นเน้นเจาะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ กราบขอบคุณพี่น้องเนาะ ที่ให้กำลังใจเนาะค่ะ โอ้ย มีแต่เอฟซีที่น่ารักเนาะค่ะ เอฟซีน่ารัก น่ารัก ให้กำลังแรงใจ เข้าบ่เข้าก็ตามต่อคือเก่าละเจ๊ตา บัดนี้ ให้กำลังแรงใจดี เอาใหม่เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเนาะค่ะ เลขหลุดไปก็มาให้กำลังใจคือเก่า ตามต่อไปใหม่คือเก่าเนาะค่ะ เจ๊ตาก็ให้กำลังแรงใจเอฟซีทุกท่านคือกันค่ะ ให้พี่น้องป้องปายโชคดีเนาะ ให้หมานให้โชคดีกันค่ะ ลาวพัฒนาของเจ๊ตาสรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ เด่นเน้นเจาะ เด่นเน้นเจาะของเจ๊ตา วิ่งรูด 4 ค่ะ วิ่งรูด 4 วงกลม 4 ตัวเดียวนะคะ เน้นมา 45 53 ค่ะ เจาะมา เจาะมา 453 ค่ะ วันที่ 30 2 ทุ่มครึ่ง เอาแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอ คันไผชอบ ผู้ใดมักเนาะค่ะ มักแบบสรุปเด่นเน้นเจาะของเจ๊ตา น้อยๆ แข็งๆ เนาะค่ะ เอาที่ชอบเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้ ไปลุ้นกันเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน คือว่าล่ะค่ะ มักเฮาก็จั่งจัดเนาะ บ่ชอบเฮาก็บ่จัด บ่ไปเนาะค่ะ เอาไปต่อกับ ช.ชัยชาญค่ะ ช.ชัยชาญของเพิ่นก็หลุดอยู่ค่ะ ที่ผ่านมาเนาะ หลุดก็ไปใหม่คือเก่า กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญค่ะ ที่เอาแนวทางลาวพัฒนามาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สรุปเด่นเน้นเจาะคือกันเนาะค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะของ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับ ช.ชัยชาญ วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูดของเพิ่น 6 เด่นมาที่ 6 เน้นมาที่ 65 45 ค่ะ เจาะมาที่ 465 30 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ วันที่ 30 เมษา วันสุดท้ายของเดือนเมษาพอดี ขอให้โชคดีส่งท้ายกันเนาะพี่น้อง ให้เอฟซีทุกท่าน พี่น้องทุกคนเนาะค่ะ ให้โชคดีส่งท้ายของเดือนเมษาเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ สรุปค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะ เอาแคปหน้าจอแล้วเราก็ไปต่อนะพี่น้อง ไปต่อ นี่ก็จะเป็นของเลขล็อกอุดรค่ะ เลขล็อกอุดรก็หลุดไปเนาะค่ะ ที่ผ่านมา หลุดไป กราบขอโทษขออภัยแทนเอฟซีเนาะค่ะ เลขหลุดไป เลขบ่เข้า บ่ย่างบ่เดินเนาะ ให้กำลังแรงใจคือเก่านั่นล่ะค่ะ ขอบคุณขอบคุณเลขล็อกอุดรที่เอาแนวทางมาวางเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ไปใหม่ไปต่อ เพิ่นให้มาแล้วค่ะ เด่นเน้นเจาะเนาะ เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ ลงให้ก่อนมื้อหนึ่งหรือสูตรเต็ม ถ้ามีอันเต็มของเจ๊ตาก็จะพยายามลงเนาะค่ะ ก็ลงไปวันที่ 30 ก็มื้ออื่นวันพุธ เจ๊ตาก็จะลงสรุปเด่นเน้นเจาะเนาะ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา เอาของเลขล็อกอุดรค่ะ วิ่งรูดเพิ่น 5 5 เด่น 5 เน้น 15 18 เจาะที่ 516 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาเนาะค่ะ วันที่ 30 เมษายนเนาะ เฮาก็ไปลุ้นกัน ไปลุ้นกัน เอาใหม่ไปใหม่ มื้อใหม่เนาะค่ะ ไปต่อใหม่ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของใคร ต่อไปจะเป็นของเลขลับน้ำโสมเนาะค่ะ ลับน้ำโสมก็หลุดไปคือกันค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะ หลุดไปคือกันวันที่ 28 เนาะค่ะ เลขลับน้ำโสม บ่เดิน หนึ่งโตบ่มา สองโตบ่เข้าเนาะค่ะ หลุดไป บ่เป็นหยัง มาเอาใหม่ ตามใหม่ มื้อใหม่เนาะค่ะ มื้อใหม่ เลขลับน้ำโสม สรุปเด่นเน้นเจาะเพิ่นวิ่ง วิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นที่ 7 เนาะ เด่นที่ 7 แล้วก็เน้น 27 25 เจาะ 227 ค่ะ พี่น้องเป็นจั่งใด มักบ่ค่ะ ชอบบ่ ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เด่นเน้นเจาะของเพิ่น สรุปเนาะค่ะ สรุปลาวพัฒนา แล้วก็วันพุธสิ้นเดือนของเมษายนพอดีเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเมษายน มีสี่เซียนค่ะคลิปนี้ สั้นๆ น้อยๆ มาให้พี่น้อง สั้นๆ น้อยๆ มาให้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วก็เลือกเอาค่ะ ถืกใจเอฟซี เอาที่เฮาชอบแล้วเนาะ บางคนเพิ่นก็มักหลาย บางคนเพิ่นก็มักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาที่เราชอบ เฮาชอบอันใดเฮาก็จัดเนาะค่ะ ท้ายคลิปค่ะ ท้ายคลิป ท้ายคลิปเลขล็อกอุดรกับ ช.ชัยชาญค่ะ เด่นเน้นเจาะสองท่าน เจ๊ตาเอามาให้เบิ่งใส่กัน เอามาให้เบิ่งใส่กันค่ะ เอามาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบใส่กันเบิ่ง มีไผมักบ่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอก็จะได้สองคนเนาะ นี่จะเป็นของเจ๊ตาเนาะค่ะ เข้ากันบ่ มีเข้าอยู่เนาะค่ะพี่น้อง น้อยๆ แข็งๆ สั้นๆ เนาะ นี่จะเป็นของเลขล็อกอุดรกับของเจ๊ตาค่ะ เด่นเน้นเจาะ ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เอาที่เฮาชอบ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์ มากดติดตามเนาะค่ะ มาคอมเมนต์ คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารัก ที่ให้กำลังแรงใจ ที่ให้เจ๊ตาเนาะค่ะ กำลังใจที่ดี กำลังใจสำคัญที่สุด กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เอฟซีทุกท่านเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเนาะค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ